สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับผม สมศักดิ์ครับเป็นผู้นำเสนอ ความจริงแห่งชีวิต เช่นเดิมครับ เล่าสู่กันฟัง เรื่องราวแห่งชีวิตเนี่ยนำเสนอคือการเล่าสู่กันฟัง เรื่องที่จะนำมาเล่าวันนี้นะครับผมเป็นเรื่องของ ไฟบรรลัยกัณฑ์เนี่ย คนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเรื่องของ ไฟบรรลัยกัณฑ์ มันคืออะไร ไฟเผาป่าหรืออะไรไฟหุงข้าว <laughs> ไฟบรรลัยกัณฑ์นะครับผม เป็นเรื่องราว แห่งห้วงหนึ่งของกาลเวลา นะครับ ทีนี้ไฟบรรลัยกัณฑ์จะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ไฟบรรลัยกัณฑ์จะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อสิ้นยุคของพระพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบ เข้าใจแบบง่ายๆ เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ที่หนึ่ง มีหลักคำสอนเนี่ย พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งมีหลักคำสอน หลักคำสอนนั้น ยืนยาวได้ผมยกว่าประมาณ 10,000 ปี เมื่อครบ 10,000 ปีสิ้น เขาเรียกว่าสิ้นสุดหลักคำสอน ก็จะเข้าสู่ความเจริญ ไฟบรรลัยกัณฑ์นี้จะเกิดบนภพโลกนะฮะ เมื่อสิ้นยุคของพระพุทธเจ้า ก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่าไฟบรรลัยกัณฑ์ห้วงหนึ่ง คือโลกเราก็จะเกิดความเจริญขึ้นสู่จุดสูงสุดมีผู้คนจำนวนมากมีทุกสิ่งทุกอย่างจนเจริญสุดขีด แล้วก็เกิดเขาเรียกว่าอานุภาพ ร้อนอานุภาพร้อนความร้อนอานุภาพร้อน จะ โอบอุ้มโลก หรือเรียกว่าอานุภาพไฟ ก็จะเกิดความแห้งแล้งเกิดความร้อน เกิดความลำบาก เกิด เรียกว่าเกิดภัยพิบัติใหญ่ครั้งใหญ่หนึ่งครั้งบนภพโลก เมื่อเกิดไฟบรรลัยกัณฑ์ จบไฟบรรลัยกัณฑ์เสร็จสิ้นปุ๊บ ก็ไฟบรรลัยกัณฑ์ท่านก็จะค่อยๆคลายออก คนบนโลกก็จะเหลือนิดหน่อย แล้วก็จะเดินทางจากคนที่เหลือนิดหน่อยก็เริ่มขยายเผ่าพันธุ์กันไปเรื่อยเดินทางกันไปเรื่อยเดินทางไปอีกเดินทางไปแล้วแต่ยุคพระพุทธเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าทำยุคได้นานนะ ก็จะใช้เวลานานในการเกิดไฟบรรลัยกัณฑ์ถ้าพระพุทธเจ้าทำยุคสั้นก็จะเกิดไฟบรรลัยกัณฑ์บ่อย นี้ก็เดินทางไปอีกก็จะมีพระพุทธเจ้าหนึ่งช่วงของไฟบรรลัยกัณฑ์จะมีพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์ ก็เดินทางไปอีกเดินทางไปสิ้นสุดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ต่อจากองค์แรกก็ สู่ความเจริญรุ่งเรืองบนภพโลกอีกเรียกว่า มีความรุ่งเรืองเหมือนปัจจุบันอย่างเงี้ย แล้วก็จะเกิดอานุภาพไฟเหมือนอย่างที่ผมกล่าวมา จึงเรียกว่าไฟบรรลัยกัณฑ์คือหนึ่งกันคือหนึ่งพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์ หนึ่งห้วงแห่งกาลเวลาหนึ่ง ทีนี้ การเกิดไฟบรรลัยกัณฑ์เนี่ยก็จะเกิด ไปเรื่อยๆตามพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์ก็เกิดไฟบรรลัยกัณฑ์หนึ่งครั้งพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์ก็เกิดไฟบรรลัยกัณฑ์หนึ่งครั้ง เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เรื่องราวแห่งไฟบรรลัยกัณฑ์ครับ คนถ้าได้ยินได้ฟังก็อาจจะมองภาพออก แล้วก็เป็นของไม่ยากครับ แต่ช่วงที่เกิดไฟบรรลัยกัณฑ์เนี่ยความยาก ความลำบาก เรียก จะอยู่ผู้คนบนภพโลกจะอยู่ยากมาก ยิ่งช่วงวิกฤตหนักๆช่วงที่เรียกว่า หนักสุดๆเลยช่วงที่หนักสุดๆเลยเรียกถ้าเป็น ภาษาเรียกว่าช่วงพีคสุดๆของแห่งไฟบรรลัยกัณฑ์เนี่ย อุณหภูมิก็จะร้อนไปประมาณถึงตั้งแต่70องศาขึ้นเนี่ย ผู้คนแทบอยู่กันไม่ได้อะผมบอกเลยใครถ้าใครอยู่ในช่วงเนี้ยและปัจจุบันเนี่ยครับผมบอกเลยว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยนะใกล้จะถึง เดินทางเข้าไปใกล้สู่จุดพีคสุดเข้า ภายในไม่กี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยนะ อานุภาพร้อนจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นเรื่อย จึงเรียกว่าไฟบรรลัยกัณฑ์ หนึ่งกันของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ก็จะมีไฟบรรลัยกัณฑ์หนึ่งครั้ง ปัจจุบันนี้เดินทางมาสู่ กันที่สี่จะเข้าสู่ไฟบรรลัยกัณฑ์ที่สี่เลยนะฮะ ไฟบรรลัยกัณฑ์ของพระโคดมเนี่ยจะ อีกไม่นานผมบอกได้เลยว่าไม่นานเนี่ย แล้วก็จะเข้าสู่ของยุคที่5ของพระศรีอริยเมตไตรอย่างเต็มรูปแบบ แต่ว่าตอนนี้ เรื่องราวของผู้คนที่เดินทางในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจะถูกส่งต่อไปให้ของพระศรีอริยเมตไตร เรื่องราวแห่งไฟบรรลัยกัณฑ์ครับฟังแล้วถ้าใครฟังแล้วก็ผมบอกเป็นของไม่ยาก หนึ่งห้วงพระพุทธเจ้า จะนานเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับพระพุทธเจ้า ประกาศหลักคำสอนสามารถ สร้างทางในห้วงแห่งกาลเวลานั้นได้สั้นยาวก็ต่างกันออกไป ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่พบเจอครับในเรื่องราวของไฟบรรลัยกัณฑ์ ก็จะเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยมีคนกล่าวขานกัน นะครับการบันทึกครั้งนี้ผมจะจบไปในตรงนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสวัสดีครับ